Away, I look to you, my friend, you the meaning of love. This
ศาลหลักเมือง
Started to care. I saw insufficient what we do.
โมงกว่าแล้วไป
So brother, we got to move together.
นี่
Sister, we got to fight together. Together we strong.
นู่น หลักเสาหลักเมืองอยู่ข้างใน เสาหลัก
I look to you.
ทำบุญในเสา
In the darkest hour, I look to you.
เดินเข้ามา
In the time of trouble, you bring me
ศาลหลักเมืองกรุงเทพ
And wash my tears away.
องค์พระหลักเมืองข้างใน
My friend, you the meaning of love. Just like you
ทางไหน
got someone, someone looks up to you.
ค่าเก็บรองเท้า20 บาท
The one quality.
วางไว้ข้างล่าง5 บาท
So friend, when I'm
เก็บรองเท้า20เอาวางไว้ข้างล่างข้างบน30
we strong. My friend, that's
ข้างล่าง5 บาท
เข้ามา
ไปเลยวางนี้5 บาท อันนี้ชั้นบน30
In the time of trouble,
ทำบุญแล้วนะแม่ชี
and wash my tears away. I look to you.
แสงสำแดงให้เห็นเป็นทางเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้ ถึง
ไหว้ที่ยกมือไหว้ลูก
ลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ครับ
จากเจ้าชายสุดล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง ทิ้งอบายแห่งไหลหลง
ศาลหลักเมือง เสาหลักเมือง
เห็นกายจนหิวโหยร่วงโรยสุดโทรมเวท
อยาก
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสว่างเลย
ทำบุญตลอดพระอาจารย์ ชีวิตราบรื่นดี ให้มาไหว้ศาลหลักเมืองนะครับ เสาหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ แถวสนามหลวง
สายพินที่ดีดนั้นเธอปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง ลาและลืมหลงจะคงสำเนียงเป็นพินไหม และสายพินที่ตั้งขึงเธอบิดให้ตึงจนมากไป ถึง
อันนี้เด็กเทพ
เป็นสายคงขาดพึ่งไปในไม่นาน
ภาวนายัง อาจารย์ ภาวนา
พระองค์ทรงค้นพบ การเวียน
แล้ว
ของจักรวาล หนทางที่จะว่ายผ่านวัฏสงสารอันปลดปลง หนทางแห่งพุทธะคือหลีกลดละในโลภหลง และไม่ใช่อย่างฝุ่นผงที่ปล่อยล่องลอยไปวันวัน หนทางแห่งพุทธะคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้
ยัง คาถา
ยังไม่ได้กินอะไรนะทำไมไม่รีบ
ใช่ ไม่มีแล้ว ต้องออกไป
เธอมันเปลี่ยนไปจบจนได้ ยังปวดร้าว ไม่นึกว่าคนเรา
ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ทิ้งขว้างกันได้ง่ายดาย คม คืน แต่สักวันก็คงหา